ก็ อันนี้เป็นน้ำต้อยเกสรแม่นะครับ น้ำต้อย แล้วก็ลุงยาก็จะมาเอา ละอองเกสรตัวผู้พันธุ์เดียวกันนะครับ ก็เอาพู่กันแตะที่น้ำต้อย เสร็จแล้ว นี่ก็รอประมาณ 28 ถึง 29 วันนะครับ เราก็จะเก็บฝักได้เนาะ นะครับ นี่เป็น ลูกไม้บัวผันนะครับ ลูกไม้บัวผัน ก็สีประมาณนี้เนาะ ที่ลุงยาได้ถ่ายทำไว้เมื่อประมาณ 27 มีนานะครับ 27 มีนากับวันนี้วันที่ 15 พฤษภาก็ 49 วันนะครับ 49 วันของบัวผันที่ลุงยาผสมไว้ครับ นี่ครับนี่ดู <laughs> นี่นะครับ ก็เมล็ดแก่วันนี้เก็บเมล็ดได้แล้วนะครับ นี่ ลุงยาใส่ถุงแพ็คไว้นะครับ เมล็ดเขาก็จะแตกออกมาเป็นคล้ายๆเมล็ดแมงลักนะครับ จะเห็นลอยอยู่เต็มเลยนะครับ นี่นะครับ ต้องแพ็คไว้ถ้าไม่แพ็คไว้เขาก็จะลอยเต็มอ่างเลยนะครับ นี่ถือว่าแก่แล้วนะครับ นี่เดี๋ยวนะ นี่นะครับ <laughs> เดี๋ยวลุงยาก็จะเก็บเลยนะครับ ก็ จะทำการเด็ดฝักนี่นะครับ ก็แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปใส่อ่างอนุบาลนะครับ นี่นะครับ ระยะเวลาของบัวผันลูกไม้บัวผันนี่ ตั้งแต่ลุงยาผสมเกสรจนถึงเก็บฝักก็ 49 วันเต็มๆเลยนะครับ <laughs> นี่ลุงยาก็เทเข้าไปนะครับ ก็จะเห็นลูกเมล็ดเขาเต็มเลยนะครับ นี่ครับ นี่คือเมล็ด ลูกไม้บัวผันนะครับ นี่นะครับ ระยะเวลา 49 วันเลยนะครับ 49 วัน ปกติ ก็อยู่ประมาณ 25 วัน 30 วัน แต่สายพันธุ์นี้ สายพันธุ์ลูกไม้สายพันธุ์นี้ถือว่านานมากครับ 49 วันเลย ตั้งแต่ลุงยาที่ลุงยาโพสต์เมื่อวันที่ 27 มีนานะครับลุงยาลงโพสต์ใน YouTube ไว้แล้วก็ผสมเกสรนะครับ วันนั้นจนถึงวันนี้ 15 พฤษภาที่เก็บฝักเขานะครับ ก็ 49 วันเต็มๆเลย ก็เดี๋ยวลุงยาก็จะแช่ไว้อย่างนี้นะครับ แล้วพรุ่งนี้เช้าก็จะมาใส่ นี่นะครับ ใส่ตะแกรงเพื่อจะล้างคราบ สิ่งสกปรกต่างๆ ก็2 วันล้างครั้งหนึ่งครับจนกว่าเขาจะออกรากเนาะ ก็มีประมาณ เท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าลุงยาก็จะมา ถ่ายทำอัปเดตช่วงเขางอกอีกทีเนาะ ก็ <laughs> ครับ หลังจากลุงยาไปทำ กระท่อมแล้วเป็นสัปดาห์เลยแล้วมา ไม่ได้ดูเมล็ดบัวผันที่เพาะเอาไว้เนาะ ตอนนี้ก็งอกยาวแล้วนะครับ ก็นี่นะครับ <laughs> ที่ลุงยาเพาะเอาไว้เนาะจะเห็นใบเขา มีทั้งสีน้ำตาลและก็สีเขียวปนกันนะครับ นี่นะครับ ก็ระยะเวลาที่ลุงยา เพาะจากเมล็ดนะครับ ที่ลอยน้ำไว้ก็ 5 วันเนาะพอ 5 วันหลังจากออกรากแล้วนะครับ ลุงยาก็เอาเมล็ดมาใส่ในดินนะครับ ดินนี้เป็นดินร่วนๆนะครับ ดินร่วนๆใส่น้ำพอประมาณนะครับ ใส่น้ำประมาณ1 นิ้วถึง 2 นิ้วนะครับ แล้วก็โรยเมล็ดที่งอกลงไปนะครับ นี่นะครับ เมล็ดที่งอกรากเขาก็จะ ชอนชัยเข้าไปในดินนะครับ แล้วก็จะมีใบ ออกมาเลย <laughs> แล้วก็ค่อยๆเติมน้ำนะครับ อย่าเติมน้ำเยอะเพราะว่าเมล็ดเขาจะลอยเนาะ ให้รากเขาเกาะดินดีๆนะครับ เดี๋ยวไปดูต้นแม่เนาะ นี่คือต้นแม่นะครับ ที่ลุงยาผสมพันธุ์เอาไว้เมื่อ49 วันที่แล้วเนาะนี่นะครับ ไม่ใช่ 49 วันครับ2 เดือนแล้ว <laughs> ถึงระยะเวลานี้ก็2 เดือนกว่าแล้วนะครับ ก็ส่วนนี้ เป็น ผลไม้ ในระหว่าง ลุงยาชมบัวไปด้วยนะครับ นี่เป็น ลูกหม่อนนะครับ ลูกหม่อน ก็นี่นะครับ ชมบัวไปด้วยกินลูกหม่อนไปด้วยนะครับ แซ่บ ครับ ต้องมีพริกเกลือมาจิ้มเนาะ เปรี้ยวมาก ก็ คลิปนี้ลุงยาพามาชมบัวนะครับ ลูกไม้บัวผันเนาะวิธีการเพาะปลูกก็ขาดตอนไปนิดนึง เดี๋ยวคลิปหน้าลุงยาก็จะมาลงรายละเอียดให้ใหม่เนาะ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ไปแล้ว